สภาพอากาศวันนี้ที่ภาคใต้เป็นภาพฝนฟ้าคะนองที่ปกคลุมถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่พร้อมกับฝนตกหนักในบางแห่งกรมอุตุนิยมวิทยากรว่าอากาศในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถัดไปจะมีฝนตกหนักในภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่างจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ประชาชนในพื้นที่นี้ต้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองรวมถึงฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมอย่างไรก็ตามการสัญจรผ่านพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังก็ควรระมัดระวังมากขึ้น เพราะมีการพาดผ่านของร่องมรสุมที่ค่อนข้างแรงในภาคใต้ตอนกลางรวมถึงมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่กำลังปานกลางพัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันตอนบน สำหรับคลื่นลมในบริเวณอ่าวไทยตอนบนและห่างฝั่งของทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ซึ่งในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรจึงเป็นสิ่งที่ควรระวังอ่าวไทยตอนล่างและทะเลอันดามันก็มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร แต่ในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรจึงควรระวังมากขึ้นชาวเรือในพื้นที่อ่าวไทยและทะเลอันดามันก็ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนประเทศไทยตอนบนอากาศจะเป็นอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยแต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งมีฝนเล็กน้อยบางแห่งเกิดขึ้นได้จากการปกคลุมของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ประชาชนบริเวณนี้ต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเพราะสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีข้อมูลดังนี้ ภาคเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย มีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย มีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดยโสธร อำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสามถึงสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กม.ชั่วโมง ภาคกลางเมฆเป็นส่วนมากและอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย มีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากและอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อย มีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้วระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกเศร้ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปลมแปรปรวนความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกเศร้ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปลมแปรปรวนความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑลเมฆเป็นส่วนมากและอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กม.ชั่วโมง ข้อมูลนี้มาจากกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งเป็นพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ควรติดตามข้อมูลอากาศให้เร็วๆเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง